ไพ่ตายสุดท้ายที่โกโจทิ้งเอาไว้เหล่าลูกศิษย์ได้เวลาแก้แค้นในการสังหารสุคุนะมันถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องชำระกันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าใครนะครับได้ติดตามมหาเวทผนึกมารในตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์สุดๆแล้วนะครับของมหาเวทผนึกมารนะครับเป็นเพราะว่าพระเอกอย่างยูจินั้นกำลังจะต่อสู้นะครับกับสุคุนะหรือแม้กระทั่งพระเอกภาคศูนย์อย่างยูตะนั้นนะครับก็มาร่วมในการต่อสู้ด้วยแต่ถ้าหากเรานั้นลองไล่เรียงกันดูดีๆแล้วนะครับจริงๆแล้วมันมีมากกว่าสองคนนี้นะเพราะว่านะครับยังเหลือทั้งมากิแล้วก็ฮาคารินะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ของโกโจเป็นไพ่ตายนะครับที่โกโจนั้นทิ้งเอาไว้ก่อนที่เขานั้นจะจากไปนะครับคือพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่โกโจนั้นก็คือคาดหวังแล้วก็คาดฝันเอาไว้นะครับว่าจะมาเป็นตัวท็อปของวงการผู้ใช้คุณไสยรุ่นต่อไปเพราะโกโจนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่เชื่อเสมอเลยแหละครับว่าเขาคนเดียวเนี่ยเก่งคนเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกครับแต่นะครับถ้ามีแบบลูกศิษย์ของตัวเองเก่งขึ้นมาเรื่อยๆเก่งขึ้นมาหลากหลายมันจะทำให้โลกผู้ใช้คุณไสยนั้นจะดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับเพราะพวกผู้ใหญ่ในโลกผู้ใช้คุณไสยนั้นมักจะเห็นแก่ตัวนะครับมักจะเห็นประโยชน์ส่วนตนมาก่อนเสมอจึงทำให้นะครับเด็กๆเหล่านี้เป็นที่คาดหวังของโกโจและดูสถานการณ์ในตอนนี้พวกเขาทั้งสี่คนนะครับก็ล้วนแล้วแต่จะมีโอกาสในการต่อสู้กับสุคุนะทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดแหละครับว่าทั้งสี่คนนี้พอมีดีอะไรบ้างนะครับที่สามารถสังหารในตัวของสุคุนะได้แต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยก็จากสถานการณ์ในตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงสงครามการต่อสู้เนี่ยก็เรียกได้ว่าฝั่งพวกพระเอกนั้นเสียเปรียบค่อนข้างมากเลยนะครับเป็นเพราะว่าสูญเสียนะครับคนเก่งๆ top ๆไปแทบจะหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นโกโจนะครับที่เสียชีวิตไปคาชิมุฮาจิเมะนะครับที่ขิงเหลือเกินนะครับว่าเก่งว่าเทพนะครับแต่ปรากฏว่านะครับตายลงไปได้นะครับเพียงแค่ไม่เกินสองตอนเท่านั้นหรือแม้กระทั่งฮิกุรุมะนะครับก็ลูกผีลูกคนนะครับก็ไม่น่าจะรอดด้วยเช่นกันนะครับเลยทำให้ในตอนนี้นะครับถ้าถามว่าบุคคลและกันเนาะที่สามารถต่อกรกับสุคุนะได้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่นะครับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของโกโจเท่านั้นอย่างคนแรกนะครับอย่างยูจินะครับซึ่งแน่นอนว่ายูจิก่อนหน้านี้ถ้าจะบอกว่าจะมาต่อกรกับสุคุนะเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องตลกขบขันไปนะครับเป็นเพราะว่ายูจินั้นนะครับฝีมือเนี่ยโอ้โหเรียกว่าต่ำต้อยนะครับต้องพูดว่าต่ำต้อยเลยนะก็คือห่างนะครับจากราชาคำสาปอย่างสุคุนะสูงมากๆเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นและในปัจจุบันนี้ของยูจิยูจินั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่พัฒนาตัวเองได้ไวมากๆเลยนะครับคือมีพรสวรรค์นั่นแหละซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องนะครับกับร่างกายที่มีความพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาที่เคนจาคุนั้นนะครับได้ทำการสร้างขึ้นมาโดยปกติเนี่ยถ้าพูดถึงพลังของยูจิเราก็จะนึกนะครับถึงพลังกายนะครับที่มากกว่าคนปกติทั่วไปนะครับหรืออย่างโจมตีนะครับประกายทมิฬ Black Flash ก็ได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งความสามารถที่เป็น signature ของยูจิแต่ถามว่านะครับ Black Flash เนี่ยมันสามารถต่อกรสามารถจัดการราชาคำสาปอย่างสุคุนะได้หรือเปล่า แน่นอนแหละครับว่านะครับมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะมันแบบว่าความแตกต่างกันเนาะต่อยไปทีนึงนะครับสุคุนะก็ขำไปทีนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรเลยจึงทำให้นะครับสุคุนะนั้นก็มักจะเยาะเย้ยในตัวของยูจิเสมอเนาะแต่นะครับสิ่งที่เราได้เห็นเลยพัฒนาการของยูจิมันก้าวกระโดดมากๆโดยเขานั้นสามารถใช้สายเวทย้อนกลับได้ซึ่งจริงๆผมนำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าสายเวทย้อนกลับนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งวิชาละกันนะครับที่โคตรจะดีเลยเป็นวิชานะครับที่ยากมากที่คนจะสามารถทำได้แต่ยูจินั้นสามารถเรียนรู้ได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นจึงทำให้ยูจิในตอนเนี้ยผมบอกเลยเลยว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดแน่นอนในการต่อสู้กับสุคุนะเพราะด้วยความที่ว่านะครับร่างกายของยูจินั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาเราจึงไม่รู้ไงว่าอนาคตนั้นยูจิจะมีอะไรนะครับที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงยูจิในตอนนี้มีประโยชน์หรือเปล่าในการต่อกรกับสุคุนะแน่นอนว่าโคตรของโคตรมีประโยชน์เลยเพราะอย่าลืมว่ายูจินั้นนะครับเมื่อมีสายเวทย้อนกลับแล้วจึงทำให้นะครับพี่แกนั้นนะครับสามารถสู้กับสุคุนะและสามารถฟื้นฟูตนเองได้โอเคแหละมันคงไม่สามารถแบบฟื้นฟูได้ตลอดเวลาแต่มันทำให้ยูจินั้นนะครับสามารถหือสามารถอือกับสุคุนะได้และแน่นอนว่าการต่อสู้ด้วยระบบแบบเนี้ยบางทีแล้วเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็มีประโยชน์ยูจินั้นสามารถดึงสายตาดึงการต่อสู้นะครับของสุคุนะได้เพื่อให้อีกคนนึงอย่างยูตะที่ร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้สามารถสังหารในตัวของสุคุนะได้เพราะถ้าพูดถึงนะครับในเหล่าบรรดาทุกคนละกันนะครับสี่คนที่ผมพูดถึงเนี่ยใครกันนะครับที่น่าจะมีโอกาสสังหารในตัวของสุคุนะมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นยูตะนะครับเพราะรูปแบบการโจมตีของยูตะที่มันรุนแรงอยู่แล้วนะและก็ปริมาณสายเวทที่มันเยอะมากๆเออล้นจึงทำให้ยูตะนั้นนะครับสามารถใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาคมที่ใช้ก๊อปปี้คนอื่นได้เนี่ยแบบรัวๆและอาคมต่างๆนั้นนะครับก็มีลูกเล่นที่หลากหลายนะครับถึงแม้ว่าสุคุนะจะแกร่งมากแค่ไหนแต่นะครับด้วยการต่อสู้แบบนี้มันสามารถเรียกพลังได้ตลอดเวลาเลยนะครับเราจะเห็นหลายๆครั้งเลยในมหาเวทบางทีเนี่ยบางตัวละครนะครับไม่ได้เก่งแบบเว่อร์ๆนะครับแต่สามารถชนะบางตัวละครได้นะครับด้วยการใช้สมองในการต่อสู้ด้วยการใช้ไหวพริบในการต่อสู้นี่แหละครับจึงทำให้ยูตะนั้นมันเหมือนเป็นไม้ตายแล้วแหละในตอนนี้และตอนนี้นะครับทางด้านยูตะนั้นก็มีริกะนะครับราชินีคำสาปในการมาช่วยแท้งในการต่อสู้อีกจึงทำให้มันก็ยิ่งสามารถเพิ่มในการซื้อเวลานะครับในการต่อสู้กับสุคุนะได้เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าในตอนนี้อย่างหนึ่งที่เรานั้นยังไม่ได้เห็นในตัวของยูตะเลยนะครับคือการใช้นะครับการกางอาณาเขตของเขาแน่นอนว่าก่อนหน้านี้มีการกางอาณาเขตของยูตะแล้วแต่อาจารย์เกเกะนั้นได้ทำการกักเอาไว้นะครับไม่ให้เราได้เห็นว่าอาณาเขตของยูตะนั้นคืออะไรนะครับซึ่งอันนี้แหละผมว่าจะเป็นไม้ตายเด็ดเลยที่เราจะได้เห็นในการสังหารในตัวของสุคุนะในครั้งนี้นะครับก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับขนาดว่ายูตะนั้นเนี่ยไปต่อสู้ในการสังหารเคนจาคุยังไม่ใช่อันนี้เลยนะครับจึงทำให้อาจารย์แกนั้นแน่นอนว่ากักสิ่งสิ่งนี้ในการสู้นะครับกับสุคุนะแน่นอนและสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับว่ายูตะนั้นก็อาจจะเปิดเผยเกี่ยวกับการกางอาณาเขตของเขานะครับให้กับทุกคนได้รู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าคุซาคาเบะนั้นบอกให้ยูตะนั้นเมื่อสังหารเคนจาคุเสร็จปั๊บก็ต้องรีบกลับมาเลยนะครับในการต่อสู้กับสุคุนะต่ออันนี้แหละอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นไพ่ไม้ตายลับที่ฝั่งพวกพระเอกนั้นได้ทำการวางเอาไว้หรือแม้กระทั่งนะครับฮาคาริแน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยฮาคารินั้นยังติดในการต่อสู้อยู่เนาะแต่แน่นอนว่า ถ้าฮาคารินั้นสามารถสลัดหลุดตรงนั้นมาได้และมาต่อสู้นะครับกับสุคุนะไอ้นี่ก็โคตรมีประโยชน์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฮาคารินั้นมีการกางอาณาเขตที่โกงมากๆเลยนะครับที่ทุกคนรู้กันดีนั่นแหละครับก็คือฮาคาริแปดแปดแปดนะครับก็คือถ้าติดนะครับแจ็คพอตของตัวเองปั๊บนะครับมันจะทำให้นะครับต่อให้สุคุนะจะเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถโจมตีนะครับทางด้านฮาคาริได้คือมันจะเป็นพลัง auto นะครับด้วยระยะเวลาที่กำหนดนะครับและมันก็ยังสามารถใช้แบบนี้ได้เรื่อยๆโดยได้ซ้ำแต่ว่ามันก็จะมีเสี้ยววิละกันนะครับที่สามารถสกัดกั้นสิ่งนี้ได้แต่พูดตรงๆนะระยะเวลากว่าสามนาทีเนี่ยที่แบบว่าติดคีนะครับในการแจ็คพอตแตกของฮาคารินั้นเนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะในการที่สามารถนะครับ combo คอมจอยในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นยูตะแล้วก็ยูจินะครับและก็แน่นอนคนสุดท้ายนะครับอย่างมากินั่นเองนะครับซึ่งมากินั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นไม้ตายอีกหนึ่งไม้ตายลับละกันของฝั่งพวกพระเอกนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปรู้สึกว่าจะนานมาแล้วมั้งจริงๆไม่นานหรอกสักพักหนึ่งนะครับที่บอกว่ามากิเนี่ยมีความพิเศษเป็นเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้ไสยเวทใช่ไหมจึงทำให้พวกผู้ใช้คุณไสยในเรื่องมหาเวทผนึกมารนั้นไม่สามารถสัมผัสการมีอยู่ของเธอได้นะครับเหมือนผีเลยอ่ะคือเธอนั้นสามารถลอบสังหารในตัวของสุคุนะได้ทุกเมื่อและการที่เรานั้นยังไม่เห็นมากิในตอนนี้มันก็คือสิ่งสิ่งนี้นี่แหละก็คือเป็นไพ่ไม้ตายหนึ่งนะครับที่รอทางด้านของสุคุนะนั้นเปิดช่องว่างของตนเองและมากินั้นก็เตรียมมาเจือนในทันทีนะครับซึ่งด้วยพลังของมากิในตอนนี้โอเคมันระดับสูงนะมันอาจจะไม่แบบว่าเก่งกว่าสุคุนะแต่นะครับถ้าสุคุนะนั้นเปิดช่องว่างเปิดช่องโหว่นะครับหรือถูกยูตะยูจิแล้วก็ฮาคาริทั้งสามคนนั้นซัดจนน่วมนะครับและมีโอกาสในการสังหารมากินั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสเลยละที่สามารถสังหารในตัวของสุคุนะได้ซึ่งแน่นอนว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องเกิดการร่วมมือกันของทั้งสี่คนในฐานะลูกศิษย์ของโกโจนะครับเพราะว่าถ้าทั้งสี่คนนี้ไม่ได้แบบว่า combo กันจริงๆไม่ได้แบบว่าใช้เทคนิคในการต่อสู้นะครับที่ร่วมมือกันแบบสามัคคีจริงๆมันยากอยู่แล้วนะในการต่อกรนะครับกับสุคุนะได้นะครับซึ่งในตอนนี้เราก็ต้องรอดูเลยแหละครับว่าด้วยรูปแบบการต่อสู้ในตอนนี้ที่เราเห็นนะครับเอายูจิมาเปิดก่อนยูตะนั้นมาเสริมในตอนนี้และเหลืออีกสองคนนะครับใครจะมาต่อนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามาครบกันสี่คนมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะสามารถต่อกรกับสุคุนะได้นะครับในตอนนี้นะครับคือบางทีบางคนจะมองว่าหนึ่งคนเก่งๆเดี่ยวๆดีไปเลยนะครับอย่างเช่นตอนโกโจแต่นั่นมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วแต่ถ้ามาสี่คนนะครับพลังโอเคอาจจะไม่ได้เท่าโกโจแต่พวกเขานั้นสามารถพัฒนาตนเองได้ในฐานะสี่ของโกโจและถ้าร่วมมือกันจริงๆแล้วนะครับอาจจะเป็นสี่ประการหินประการเหล็กนะครับในการต่อสู้กับทางด้านสุคุนะก็ได้ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสี่คนนี้มีความแตกต่างในการต่อสู้ทั้งนั้นเลยแต่ทั้งสี่คนนี้ถ้าร่วมมือกันจริงๆมันก็สามารถเปิดช่องโหว่ในการต่อกรกับสุคุนะได้แล้วทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าทั้งสี่คนนี้ถ้าร่วมมือกันแล้วจะสามารถสังหารสุคุนะได้หรือเปล่านะครับหรือนะครับจะแห้วไปเหมือนเชกเช่นอาจารย์ของเขาอย่างอาจารย์โกโจนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก็คอมเมนต์มาตอนเนี้ยผมไล่ทำประวัติตัวละครไปน่าจะประมาณสี่คนแล้วเดี๋ยวจะลงทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ